รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้ค่ะแมวพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลแห่งหนึ่งค่ะ ที่อยู่ริมคลองค่ะท่ามกลางต้นไม้นะคะ ที่บอกว่าโอ้โหร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ ที่จะช่วยสร้างความสดชื่น และเติมพลังให้กับเราได้เป็นอย่างดีกับที่นี่ค่ะ ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทล และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ขจีคาเฟ่ค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณเจ้าของนะคะ คุณโจ้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ ดีครับ
โอ้ยคุณโจ้ค่ะที่นี่ร่มรื่นมากๆ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณโจ้เล่าถึงความเป็นมาของที่นี่ให้พวกเราได้รับทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นบ้านของเราเองนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ
อืม
ต้นไม้เยอะแยะเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สมัยก่อนนี้อย่างอาคารที่เราเห็นอยู่นี่นะครับสมัยก่อนเนี่ยประกอบกิจการโรงงานน้ำนะครับแต่ว่าเราก็เหมือนแปลงอาคารที่มาเนี่ยครับให้กลายเป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พักครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยอยู่ริมน้ำด้วย
ตรงนี้เป็นคลองสองพี่น้องนะครับคลองสองพี่น้องครับ
ของสองพี่น้อง อืม
ใช่ครับ
แล้วที่นี่เนี่ยนอกจากจะร่มรื่นสมกับชื่อของขจีคาเฟ่แล้ว เรามีโซนต่างๆ ทั้งหมดกี่โซนคะ
อ่าหลักๆก็มีสาม สามโซนนะครับ
ค่ะ
แรกเริ่มเราเราทำที่พักก่อนครับ
ค่ะ
แปลงอาคารแล้วก็บ้านต่างๆให้เป็นที่พักก่อน
อืม
แล้วก็ คิดว่าเออถ้ามีขายเอ่อเครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้คิดว่ามันน่าจะลงตัวกันนะตามมาด้วยเมนูน้ำดื่มผักผลไม้เพื่อสุขภาพใช่ครับ
ค่ะ เพื่อสุขภาพอ๋อ
สุดท้ายเนี่ยเราก็ตามมาด้วยร้านขายของฝากครับ
สำหรับโซนของบ้านพักค่ะคุณโจ้ค่ะ
ครับ
บ้านพักเนี่ยมีกี่รูปแบบยังไงบ้างคะ
อ่าหลักๆแล้วจะมีสองรูปแบบมีสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบว่ามากันหลายท่านมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเป็นบ้านหลังใหญ่เลยครับที่มีเอ่อสองห้องนอนครับแล้วก็มีห้องครัวให้ด้วย
อืม ว้าว
แล้วก็มีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ครับครับอยู่ริมน้ำเลยครับ
ค่ะ แล้ว อ๋อตัวระเบียงด้านหน้าคือติดริมน้ำคลองสองพี่น้องเลย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
สำหรับท่านที่มากันแบบไม่เยอะมาสองท่านหนึ่งท่านก็มีห้องเล็กๆด้วยครับจะอยู่ในอาคารเดียวกับคาเฟ่นี้เลยครับ
อยู่ด้านหลังเราเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณโจ้พาแมวไปเยี่ยมชมโซนต่างๆเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านพักหลังใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
โอ้บ้านใหญ่มากเลยนะคะคุณโจ้
อันนี้บ้านหลังนี้นะครับ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีสองห้องนอนอยู่ด้านในนะครับ
ค่ะ อ่า
มีทั้งแบบห้องเตียงแฝดห้อง twin กับห้องเตียง double นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้จะมีห้องครัวครับ ลูกค้าสามารถนำวัตถุดิบอะไรมาทำเองได้ครับ
อืมงั้นเดี๋ยวพาไปชมห้องนอน
ครับ ได้
ได้ไหมคะพาไปเลยค่ะ
ครับ ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบว่าเตียงแฝดนะครับ ห้องหรือห้อง
ค่ะ
twin ครับวิวนอกหน้าต่างเป็นริมคลองเลยครับ แล้วก็มีที่นั่งเล่นด้วยครับ
ค่ะโอ้ห้องนี้วิวสวยมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้พักได้กี่ท่านคะ
ก็คือสี่ท่านต่อหลัง แต่ลูกค้าสามารถเสริมที่นอนเสริมได้กรณีที่มาเยอะกว่านั้นครับ
ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งห้อง
ครับ
ค่ะคุณโจ้พาไปชมเลยค่ะ
ได้ครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนเตียงใหญ่นะครับสำหรับ
ค่ะ
แบบว่ามีเป็นคู่มานอนห้องนี้ได้ครับ เป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่ในห้องเดียวกับห้องแต่งตัวและห้องน้ำครับ
อืม ค่ะ
บางครั้งลูกค้ามาเพื่อทำพิธีจัดแต่งงานอะไรแบบนี้ครับ
อ
สามารถแบืบว่า
ม
เขานั่งเรียงแต่งตัวก็เป็นภาพที่น่ารักดี
โอ้สำหรับห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องใหญ่อย่างที่คุณโจ้บอกว่าเขาก็มาจัดพิธีแต่งงานเนาะนะคะบางครั้งเนี่ยห้องนี้ก็เป็นห้องแบบของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะคะแล้วห้องนู้นก็ให้แบบเด็กๆได้พักกันอืมดีมากเลยค่ะโหคุณโจ้ค่ะบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมาพักที่นี่ค่ะนะคะราคาคิดยังไงเท่าไหร่บ้างคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ ปัจจุบันเนี่ยราคา พันห้าร้อย บาทต่อคืนนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ราคาดีมาก
เป็น ยังไม่ได้เปลี่ยนราคาตั้งแต่เปิดมาเลยครับ
ๆอืม
แต่ราคานี้ไม่ได้รวมอาหารครับ
ค่ะแต่ว่าได้ทั้งหลังเลยได้สองห้องนอนแล้วก็มีโซนของครัวให้ด้วยโอ้แล้วเวลาที่เราอยากจะมาที่เนี่ยต้องแบบจองคิวยังไงบ้างเข้าไปดูข้อมูลผ่านไหนคะ
ครับ ครับทั้งหลังเลยครับ ทักมาทางเพจ Facebook ครับ
อืม
Facebook ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลครับ search ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
แล้วตอนนี้คิวเป็นยังไงบ้างคะคุณโจ้
ถ้าบ้านหลังนี้นะครับแนะนำเลยว่าต้องจองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนครับ ในกรณีที่เป็นวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ครับวันธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะว่างครับ
อ่าสำหรับท่านไหนนะคะที่มาแล้วเนี่ยจองบ้านไม้ไม่ทันเรายังมีห้องอื่นๆด้วยใช่ไหมคะคุณโจ้คะ
ครับ ใช่ครับ เรายังมีห้องอื่นๆสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาแบบว่าหลายคนอะไรแบบนี้ครับ มาคนเดียวมาสองคนมีห้องอื่นๆรองรับอยู่ครับ
ไปชมเลยไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมห้องพักที่อยู่ด้านบนกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วอันนี้เราจะพามาชมอีกโซนหนึ่งของที่พักเรานะครับ
ค่ะ
โซนนี้จะอยู่บนอาคารชั้นสองนะครับ โซนนี้จะมีทั้งหมดห้าห้องนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องแรกกันห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของชั้นนี้ครับ
โอเคค่ะคุณโจพาไปเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหห้องนี้ก็คือกว้างมากเลยนะคะแล้วก็มีให้แบบสองเตียงใหญ่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับจะมาสองคนนอนสบายๆหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้ครับมีเตียงแบบว่าถ้ามีเด็กมาด้วยอย่างนี้ก็นอนได้ประมาณได้สี่คนเลยครับ
นอนด้วยกันได้เลย อ
ครับมีทั้งโซฟาแล้วก็ทีวีจอใหญ่มากครับ
ืม โอ้
ครับหรือว่า
ใหญ่มากจริงๆค่ะ
มีโต๊ะเขียนหนังสือให้ด้วยครับ
อย่างนี้ห้องนี้เนี่ยพักได้เยอะสุดกี่ท่านคะ
ทำไว้ที่สี่ครับรองรับได้สี่ท่านครับ
อืม ก็คือพอดีเตียงเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วห้องนี้เนี่ยคิดคืนละเท่าไหร่คะคุณโจ้
ห้องนี้ หนึ่งพัน บาทต่อคืนครับ
หนึ่งพันเท่านั้นเองโอ้ถูกมากเลยนะคะโอ้ได้ห้องใหญ่ขนาดนี้เลย
ครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในโซนโถงกลางครับเป็นโถงกลางที่ก่อนที่จะแยกไปยังห้องอีกสี่ห้องนะครับ
ค่ะ
โถงตรงนี้ก็คือถ้าสมมติว่าในกรณีที่ลูกค้ามาหลายๆท่านอย่างเงี้ยครับโถงกลางเนี้ยก็เหมือนเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นใหญ่แบบว่ารวมกลุ่มกันได้ครับ
อืม อ๋อก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองเนาะ
นะครับ เป็นที่ส่วนกลางครับ
เวลาจะนั่งเม้าท์มอยกันคุยกันอะไรอย่างงี้ก็มาเจอกันตรงกลางใช่ไหมคะอืมโอ
ครับ ใช่ ครับเดี๋ยวเรา
้
เข้าไปดูในห้องอีกห้องกันครับ
ได้เลยค่ะห้องนี้เนาะ
ครับ
โหห้องนี้สวยมากเลยนะคะ
ครับ
ห้องนี้แบบมีสไตล์การตกแต่งยังไงบ้างคะ
ครับห้องนี้จะเน้นให้ cozy ครับสบายตามีแสงธรรมชาติเยอะหน้าต่างเห็นวิวต้นไม้ในสวนอย่างเงี้ยครับต้นไม้ถ้าฤดูนี้ก็จะเห็นดอกไม้เยอะแยะเลยครับ
โอ้ อืมอันนี้ก็คุณโจ้บอกว่าเป็นห้องที่แบบว่าขายดีด้วยแล้วก็วิวสวยอีกห้องนึง
ครับ ขายขายดีครับ ใช่ครับเป็นห้องที่ลูกค้ามาแล้วก็ชอบจองซ้ำอย่างนั้นนะครับชอบ
ค่ะ อ๋อ
request มาก็ต้องเป็นห้องนี้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ดีไซน์ด้านบนตรงนี้เหมือนต่างประเทศเลยเนาะ
ครับเป็นเหมือนที่นั่ง bay window อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปก็คืออย่างที่ว่าตึกอาคารเนี้ยครับมันเคยเป็นโรงงานมาก่อนบางทีโครงสร้างเก่าเราไม่อยาก
เปลี่ยนแปลงมาก
ไม่อยากเปลี่ยนแปลงมากก็เลยคิดว่าเออถ้าทำเป็นที่นั่งเล่นริมหน้าต่างนี้ก็น่าจะดูสวยดีครับ
อืม อ๋อแล้วห้องนี้ค่ะกว้างมากเหมือนกันเนาะพักได้กี่ท่านคะ
ครับ ห้องนี้ตั้งไว้ที่สามท่านนะครับเป็นแนวเหมือนแบบว่ามีพ่อแม่ลูกมาอย่างนั้นนะครับเตียงที่นั่งอยู่นี้ก็คือเหมือนเป็นเตียงคุณลูกอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีเตียงใหญ่อีกเตียงหนึ่งครับห้องนี้ราคาแปดร้อยบาทต่อคืนครับ
ค่ะ อืม โอ้ราคาไม่แพงเลยนะคะน่าพักมากๆเลยด้านบนตรงนี้ขึ้นไปนั่งเล่นได้จริงไหมคะคุณโจ้
ครับ ได้จริงครับเป็นคานหนามากครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งเล่นได้ไหมคะ
ครับ <laughs> ได้เลยครับ พิซซ่าเนี่ยจะไม่ได้ใช้แป้งเหมือนพิซซ่าปกติ จะเป็นแป้ง
ค่ะ
โรตีครับ ท็อปปิ้งด้วยซอสต้มยำ แล้วก็มีเนื้อกุ้งอยู่ข้างใน
The destination. The destination.
หลังจากที่เรานะคะได้ไปชมตัวบ้านพักกันมาแล้ว ตอนนี้คุณโจ้ก็พาแมวนะคะมาอยู่ที่ขจีคาเฟ่นั่นเองค่ะโอ้ที่นี่นะคะก็มีเมนูเยอะมากๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของขจีคาเฟ่เนี่ยมียังไงบ้างคะคุณโจ้
ครับของเราตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มสไตล์แบบว่ามีกาแฟทั่วไปก็มีนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากกาแฟ
ค่ะ
แบบคาเฟ่ เราจะมีน้ำสกัด น้ำเพื่อสุขภาพนะครับจะเป็นผลไม้สดไม่ใส่น้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ครับมีทั้งเป็นสมูทตี้แล้วก็แบบแยกกากครับ
อืม มีจุดเด่นยังไงคะทำไมถึงเลือกแบบว่าลายของเครื่องดื่มนี้มาไว้ในคาเฟ่ของเราคะ
คิดว่าน่าจะเป็นอยากให้คนแถวนี้ครับเป็นทางเลือกให้คนแถวนี้ได้ดื่มแบบว่า เครื่องดื่มที่แตกต่างออกไปบ้างครับครับ
อืมแล้วน้ำผักผลไม้สกัดในแต่ละสูตรที่เห็นด้านบนอยู่มีเยอะมากๆเลยค่ะอย่างเช่นสูตรหนึ่งแบบนี้ค่ะทานแล้วแบบช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ตัวผักเคลอะครับมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสารอาหารแบบว่าแตกต่างจากผักตัวอื่นเขามีมีธาตุเหล็ก
อืม มีประโยชน์เยอะวิตามินเยอะมีธาตุเหล็ก
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็กล้วยก็ให้พลังงาน
ค่ะ
ครับแล้วก็สามารถทานแทนอาหารได้ได้เลยครับถ้าเป็นตัวพวกสมูทตี้นะครับครับ
อ๋อ อืมสามารถทดแทนมื้ออาหารได้เลยแล้วก็ทางด้านนี้บ้างล่ะคะ
อันนี้จะเป็นแบบแยกกากนะครับหรือว่าน้ำสกัดเย็นนะครับตัวนี้ขายดีนะครับตัวสูตรหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
คือก็จะทานแล้วสดชื่นเปรี้ยวหวานครับแถมยังได้น้ำจากผักด้วยทานไม่ยากครับ ครับปกติคนมักจะถามก่อนว่าขมไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
ผมว่าไม่ขมครับเราทุกเมนูนี้คือชิมมาหมดแล้วให้มันทานง่ายด้วยครับ
ค่ะ
ครับให้คนเข้าถึงง่ายครับ ครับ
อืมแล้วในเรื่องของเมนูอาหารล่ะคะคุณโจ้ค่ะเรามีเมนูอาหารอะไรบ้าง
ครับของเราจะเน้นเป็นแนวจานเดียวนะครับเอ่อมีทั้งเป็นแนวข้าว
อืม
แนวแบบว่าสเต็ก แล้วก็สปาเกตตี้หรือว่าจะเป็นแนวแบบทานเล่นก็มีครับเป็น
ค่ะ
snack บางทีไม่ได้อยากทานจริงจังนะครับ
อืมถึงแม้เราจะเน้นเป็นอาหารจานเดียวแต่ว่าเราก็มีครบเลยนะคะทั้งแบบโอ้โหอาหารต่างๆพิซซ่าก็มีเมนูทานเล่นก็มีนะคะเดี๋ยวจะให้คุณโจ้ค่ะเลือกเมนูเด็ดๆให้แมวลองชิมดีกว่าค่ะ
ครับ ได้ครับ อันนี้จะเป็นอาหาร อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะครับพิซซ่าโรตีต้มยำกุ้ง
ค่ะ
พิซซ่าเนี่ยจะไม่ได้ใช้แป้งเหมือนพิซซ่าปกติ จะเป็นแป้งโรตีครับ
ค่ะ
ท็อปปิ้งด้วยเป็นซอสนะครับ ซอสต้มยำ แล้วก็มีเนื้อกุ้งอยู่ข้างใน ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นเมนูข้าวห่อใบบัวนะครับ
ค่ะ
จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวสีดำ
อ
และข้างในก็คือ
ื ม
จะมีพวกกุนเชียงเนื้อหมู
ค่ะ
แปะก๊วยและไข่เค็มครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นเมนูง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เป็นข้าวคอหมูย่าง คอหมูนี่เป็นคอหมูแท้เลยนะครับ หมู
ค่ะ
หมูหนึ่งตัวนี่มีแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ครับ มันแทรกอย่างดีครับ
อื
ครับ
ม ค่ะ ปกติเนี่ยเวลาเห็นพิซซาเราจะไม่เคยเห็นแบบใช้แป้งโรตีแบบนี้เลย อันนี้ทางร้านคิดเองด้วยเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็เรียนมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวแป้งตัวนี้แล้วก็เราคิดว่าถ้าแป้งธรรมดาเนี่ยมันอาจจะหนักเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าเรามีอาหารอย่างอื่นด้วย
อืม ค่ะ
แป้งโรตีเนี่ยมันไม่ค่อยหนักท้องนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าถ้าทานคู่กับอย่างอื่นด้วยเนี่ยสามารถทานได้หลายอย่างครับ คิดว่า
อ๋อแล้วก็คือไซซ์กำลังดีเนาะ ก็คือแป้งมีความกรอบ แล้วก็แบบ อุ๊ย ด้านบนชีสเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วทางด้านนี้ล่ะคะ ข้าวห่อใบบัว เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ รสชาติเขาจะแบบมีความต่างหรือว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ครับข้าวก็จะมีเหมือนมีเขาเรียกว่าจมูกข้าวครับ
อืม
ก็คือเน้นเน้นเน้นมีประโยชน์มีไฟเบอร์ครับ
มีวิตามิน ค่ะ
ครับจะต่างจากข้าวขาวนะครับ มีวิตามินมากกว่าครับทานแล้วจะมีความหนึบๆนะครับครับ
อ๋อ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ เราใช้คอหมูแท้ ก็คือจะต่างจากคอหมูที่เราเห็นทั่วไปไหมคะ
ครับ อืม
ยังไงเอ่ย
บางครั้งเนี่ยจะเป็นส่วนที่คล้ายๆอะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นคอหมูจริงๆอะครับที่แบบราคาจะสูงกว่ากว่าเนื้อหมูครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็หนึ่ง ตัวที่คุณโจ้บอกว่ามีเพียงแค่
ครับ
หนึ่ง กิโลเท่านั้น
ใช่ครับมีเท่านั้นมีเท่านั้นจริงครับรสชาติมันแบบว่า
อืม นุ่มกว่ามีมันแทรกกำลังดี
นุ่มกว่าครับครับ ใช่ครับ
อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่มาที่ Kajee คาเฟ่เนี่ยได้ทานของที่แบบมีคุณภาพดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อืม ค่ะ
ครับครับแล้วก็เมนูเครื่องดื่มนะครับเราจะมีนอกจากกาแฟหรือว่าเมนูคาเฟ่ทั่วไปเนี่ยเรามีพวกน้ำสกัดน้ำผลไม้เป็นน้ำสกัดแยกกากครับอย่างเช่นแก้วนี้จะมีผักเคลด้วยครับสีเลยออกเขียวๆอะครับครับผักเคลแล้วก็น้ำแอปเปิลอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากทานน้ำผลไม้สดๆก็มีให้เลือกทานครับอันนี้เมนูนี้ก็จะเป็นโซดานะครับเสาวรสใส่กับน้ำผึ้งโซดาอันนี้เป็นเสาวรสสดด้วยครับเมนูลายเนี้ยครับเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มอะไรเลยครับจะเป็นความหวานของตัววัตถุดิบเลยครับล้วนๆครับ
อ๋อ อันนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ
ใช่ครับใช่
กลัวอ้วน <laughs> ถ้าอย่างนั้นนะคะ
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวมาขออนุญาตชิมเมนูต่างๆที่คุณโจ้เตรียมเอาไว้ให้นะคะ
ครับ
ร้อนๆแบบนี้นะคะ ขอมาชิมเมนูเครื่องดื่มกันก่อนเลยค่ะ นี่ เป็นเมนูน้ำผักผลไม้สกัดนะคะ อืม โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ สดชื่นสุดๆเลย โอ้โห รสชาตินะคะ ต้องบอกว่ามีความหวานของตัวแอปเปิลค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้มีกลิ่นเคลเบาๆด้วยนะคะ เมนูนี้คุณโจ้บอกว่าไม่ได้เติมตัวไซรัปเลยนะคะ ใช้ความหวานของผักและผลไม้ธรรมชาติเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ถัดมาอีกหนึ่งเมนูค่ะ ด้านนี้ค่ะ เป็นเสาวรสโซดานะคะ ชิมแล้วนะ อืม อร่อยมากค่ะ มีความเปรี้ยวนะคะ มีความซ่าแบบ โอ้โห ลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเมนูเครื่องดื่มที่ทำจากผลไม้สดนะคะ แนะนำเมนูนี้เลย เสาวรสโซดาค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้มาชิมอาหารกันบ้างนะคะ สำหรับเมนูแรกที่จะชิมกันก็คือเมนูนี้เลยค่ะ เป็นพิซซ่าโรตีนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเครื่องต้มยำกุ้ง เอาล่ะ ชิมแล้วนะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นต้มยำนะคะ อืม นอกจากจะหอมเครื่องต้มยำแล้วนะคะ แล้วตัวแบบแป้งโรตีเนี่ย โอ้โห มีความกรอบแบบบางมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวชีสด้านบนนะคะ ใส่มาแบบไม่ห่วงเครื่องเลยค่ะ หนานุ่มอร่อยมาก มาอีกเมนูเลยดีกว่าค่ะ ข้าวห่อใบบัวค่ะ นี่ ที่นี่นะคะเลือกใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ยังมีจมูกข้าวอยู่ด้วยได้วิตามินค่ะ และเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือเมนูข้าวคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ เมนูนี้นะคะ เหมือนว่าเป็นเมนูที่ที่ไหนก็มีหาทานที่ไหนก็ได้ แต่ว่าเมนูที่นี่นะคะ คอหมูย่างที่นี่แตกต่างค่ะ เพราะว่าเลือกใช้คอหมูแท้นะคะ ที่หนึ่งตัวมีเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นค่ะ มาชิมดีกว่าว่าจะนุ่มแค่ไหนนะคะ คอหมูนะคะ โอ้โห มีความนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็คือแบบรสชาติแบบไม่เผ็ดมากนะคะ กลมกล่อม ทานคู่กันลงตัวกำลังดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานคอหมูย่างอย่างเรามากๆเลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะมาทานเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะ ต้องมาที่ขจีคาเฟ่ห้ามพลาดนะคะ ขอทานต่อก่อนนะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
เราจะเน้นไปที่แบบว่าลาย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ครับ
อืม
สีดูธรรมชาติครับ ไม่ไม่เน้นฉูดฉาดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
The destination. The destination.
หลังจากที่เรานะคะได้ไปทานอาหารกันแล้ว ตอนนี้ค่ะคุณโจ้ก็เลยพาเรานะคะ มาเดินย่อยอาหารค่ะ ที่อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจ แล้วก็โอ้โหมีความเขียวมากๆ
ครับ
เขียวขจีสมกับชื่อขจีคาเฟ่เลย โซนนี้เป็นโซนของ
โซนนี้นะครับจะเป็นโซนของฝาก souvenir นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีต้นไม้ขายด้วยนะครับ ไม้ใบในร่มอะไรแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นขายทางออนไลน์ครับติดตามด้วยทางที่เพจขจีการ์เด้นนะครับ
ค่ะ มีหลากหลายประเภท
นอกจากต้นไม้แล้วเรายังมีของฝากด้านในอีกด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลย
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้ ด้านในตรงนี้ก็ร่มรื่นเหมือนกันนะคะ เรามีแบบขายของที่ระลึกอะไรบ้างคะ
นอกจากตัวต้นไม้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ เรายังมีวัสดุปลูกขายให้ด้วยครับสำหรับท่านที่
อ๋อ
ปลูกง่ายๆที่บ้านนะครับ แล้วก็กระถางนะครับ
ค่ะ
มีให้เลือกหลายไซส์เลยครับ จะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แล้วก็มี
ค่ะ
กระเป๋านี่เป็นงานฝีมือจากชุมชนนะครับ เขาเอามาฝากขายอะไรแบบนี้ครับ เราก็รับไว้ครับ
อืม เหมือนเราก็เหมือนเป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือชุมชน
ครับหัตถกรรมพื้นบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีโซนด้านในอีกใช่ไหมคะคุณโจ้คะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่าไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้มาจากอัมพวานะครับ
อืม
ครับมาจากไร่เลยครับ ต้องไปเอาในไร่เลยนะครับ
โอ้
ครับ มีเมนูก็คือใช้ร่วมกับคาเฟ่ อาจจะทานคู่กับกาแฟ ทานเปล่าๆก็ได้ครับ ใส่น้ำแข็งอร่อยชื่นใจ
ค่ะ เขาบอกว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยมีดัชนีน้ำตาลต่ำเนาะ
ว่า ใช่ครับ
แบบว่าผู้ป่วยเบาหวานต่างๆหรือว่าควบคุมน้ำหนัก สาวๆที่แบบกลัวอ้วนอะไรเงี้ยลดน้ำตาลก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นทดแทนความหวานกันได้ครับ
อืมค่ะ
ครับ
โอ้พูดแล้วแบบอยากได้สักหนึ่งแก้วเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินย่อยอาหารช้อปปิ้งในโซนด้านในกันต่อค่ะหูข้างในของเยอะมากเลยค่ะคุณโจ้คะ
ครับ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
เราจะเน้นไปที่แบบว่าลาย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ครับ
อืม
สีดูธรรมชาติครับ ไม่ไม่เน้นฉูดฉาดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ของทั้งหมดนี้เราแบบเลือกจากไหนบ้างคะแล้วก็มีแนวคิดยังไงคะในการเลือกสินค้าต่างๆเข้ามาขายที่เนี่ยค่ะ
แรกๆเนี่ยเริ่มด้วยการแบบว่าคล้ายๆกับผ้ามัดย้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
หลังๆเขาก็เหมือนมีการผสมผสานอย่างเช่นชุดนี้ครับ
อื ม
จะคล้ายๆจินเบของของทางญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นแฟชั่นนะครับ
จริงๆแล้วใช้เทคนิคทั้งแบบเรื่องของลวดลายการทอเนาะเนื้อผ้า
ครับ
การย้อมสีต่างๆ การตัดเย็บแล้วก็ดีไซน์ด้วยนะคะ อันนี้แบบ
แต่ว่าก็มีกลิ่นอายความแบบญี่ปุ่นหรืออินเตอร์อะไรเข้ามาผสมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีหลากหลายแบบเลยเนาะ
ครับ หลักๆแล้วก็คือมาจากของพื้นบ้านของไทยครับ แล้วก็ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ให้ไปด้วยกันได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ก็เป็นสินค้าพื้นบ้านนะคะ ทั้งผ้าทั้งชุดต่างๆ กระเป๋า ก็เป็นงานหัตถกรรมของไทย
ครับ
เนาะก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ โอ้ยชุดน่ารักมากๆเลย โอ้โห วันนี้นะคะ ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่พี่โจ้เนี่ยพาแมวค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมที่ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลแห่งนี้ เพราะว่ามีทั้งที่พักสวยๆ บรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆ มีโซนคาเฟ่ด้วย อาหารก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มีขนมด้วย มีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยังมีโซนช้อปปิ้งนะคะ ที่มีทั้งต้นไม้แล้วก็สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านให้ได้ช้อปปิ้งกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจค่ะ อยากมาเที่ยวที่นี่สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะคุณโจ้
ทางร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ Last order ห้าโมงครึ่ง
ค่ะ อื
ครับ
ม
หยุดทุกวันจันทร์ การติดต่อทางร้านนะครับ ติดต่อที่ทาง Facebook ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทล สามารถ search ได้เลยครับ
ค่ะ
หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า สี่ เก้า สี่ แปด ครับ ทั้งคาเฟ่และที่พักติดต่อที่เดียวกันได้เลยครับ ท่านที่สนใจต้นไม้หรือของฝากอะไรพวกนี้ติดต่อที่เพจขจีการ์เด้นได้เลยครับ
โอ้ถือได้ว่าที่นี่เนี่ยครบมากๆเลยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ที่ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณโจ้มากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นทั้งที่พักค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่นะคะ ที่แบบโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลย อยู่ติดริมคลองอีกด้วยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าต้องหาโอกาสมาสัมผัสความน่ารักของที่นี่กันสักครั้งแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มาชมไม่ทันตั้งแต่ช่วงต้นค่ะ หรืออยากชมความประทับใจย้อนหลังนะคะ ก็สามารถไปชมได้ที่เพจของ The Destination ค่ะและกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก วันนี้แมวและรายการ The Destination ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
The Destination.